สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาชมนะครับ แกะกล่องตัวนี้เป็นแร็คท้ายของ X300 Lambretta นะครับ ของผมที่ใช้อยู่นะครับ ก็สั่งมาจากแอปสีส้มนะครับ มีของแถมมาให้ด้วยนะครับในถุงนะ ตอนนั้นได้มาราคาพันร้อยเศษๆนะครับจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ก็ในกล่องก็จะมีตัวแร็คนะครับ พันกันกระแทกมานะครับ แล้วข้างในก็จะมีบูทรองนะครับสำหรับน็อตตัวท้ายนะครับ แล้วก็มีน็อตมีแหวนมาให้นะครับ ปกติเลยนะ คราวนี้ไปดูกันที่ตัวรถนะครับของเดิมนะครับเป็น มือจับแบบสั้นนะครับ ใช้น็อตเบอร์สิบสอง สามตัว แล้วก็ตรงหกเหลี่ยมนี้เป็นเบอร์หกครับ ติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ไม่โดนตัวถังนะครับ แล้วก็มีระยะห่างพอสมควรเลยนะครับ เข้ารูปพอดีนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องไปแล้วนะครับ ในกล่องมันมีอะไรอธิบายไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งนะครับ อันนี้รูปก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีน็อตเดิมสามตัว ของไอตัวชุดเดิมที่เป็นมือจับเดิมสามตัวนะครับ ก็หนึ่งสองสามอันนี้ก็ใช้น็อตเดิมค้างไว้ ผมจบแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เขามีแผ่นเสริมแรงมาเนาะ งานจริงๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่แข็งดีนะเหล็กหนาแต่ว่ามันก็มีไม่ค่อยเรียบร้อยอยู่ แต่รับได้ครับ รับได้ แล้วก็น็อตที่ให้มาก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็มีบูทรอง บูทรองสองตัว แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดี ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่โดนตัวถังไม่โดนอะไรนะ ปิดฝาได้ ปิดเอ้ยปิด ปิดเบาะได้ปกติ ปิดเบาะปกติครับ ปิดแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้เราจะไปใส่กล่องไปใส่ หรือว่ามัดกระเป๋าท้ายกระเป๋ากันน้ำก็ได้นะครับ ประมาณนี้เปิดก็ โอเค แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็มีพิกัดให้ปักไว้ให้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะ ก็ไปดูโปรโมชั่นดูส่วนลดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ